เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาลองสเตอร์เบอร์สิบห้ายี่สิบสี่ดูนะทุกคนนะเออก็อย่างที่เราไปลองออกตัวกันมา test กันมาก็น่าจะ น่าจะได้อยู่ทุกคนเป็นสเตอร์เบอร์ยี่สิบสี่นะทุกคนนะข้างหน้าสิบห้า ไปละจ้า โอ้แรงโคตร สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมเพราะผมฟลุ๊คซิ่งเช่นเคยนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาลองสเตอร์เบอร์สิบห้ายี่สิบสี่ดูนะทุกคนนะเออก็อย่างที่เราไปลองออกตัวกันมา test กันมาก็น่าจะ น่าจะได้อยู่ทุกคนถ้าแบบน่าจะต้นห้อยแต่ปลายเดินอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวมันเรียกอะไร ไม่อัด อัด โอเค ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนมาลองทางนะทุกคนที่เราไม่ได้มานานแล้วทุกคนกับร้อยสิบคันเดิมใช่ฮะสองคันนี้เราไม่มีคันไหนหรอกเออ ก็เดี๋ยวเราไป test เล่นๆกันดูนะทุกคนนะหน้าไมค์ก็มีทุกคนเรียกร้องเรียกร้องกันมานะทุกคนว่าให้ใส่หน้าไมค์หน่อยก็เดี๋ยวรอเงินสักนิดนึงนะทุกคนนะถามว่ามันเลยร้อยกว่าบาทมันก็ไม่แพงหรอกทุกคนแต่ตอนนี้คือแบบมีเงินอยู่ยี่สิบบาทมั้งทั้งชีวิตเออ ทั้งเนื้อทั้งตัวมียี่สิบบาทไปทุกคนตอนนี้มันจนแค่ไหนเนี่ยเออ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะเดินดีหรือเปล่านะทุกคนนะเพราะว่าเราใส่เป็นสิบห้ายี่สิบสี่ไงเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะห้อยหรือเปล่าใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวเรา ยังไงดีอะเดี๋ยวเราไป เออถ้ามันห้อยนะเออเดี๋ยวเราไปใส่สิบสี่สิบสี่ยี่สิบสี่มาขี่แล้วกัน ก็เดี๋ยวยังไงค่อยไปลองดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะเออก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ยาวนะเอาไหมเพื่อนเดี๋ยวรอมาถอดกระเป๋าก่อน วันนี้ก็ไปเอาอะไรนะทุกคนไปไปเอาอะไรมาทำรถใช่อยู่ร้านลงกลึงร้านอาจารย์นะทุกคนนะเออ ก็เดี๋ยว ไปลองดูกันครั้งหน้าเออทางนั้นล่ะ เดี๋ยวให้ดูสเตอร์เบอร์นี้ดีกว่า ฮะ มาเอาของครับ ไม่ไม่ได้ test ไม่ได้ test ใครบอก test ไม่มี ใช่แค่คัดเฉยๆดู นี่เป็นสเตอร์เบอร์ยี่สิบสี่นะทุกคนนะข้างหน้าสิบห้าเดี๋ยวมันติดไอ้นี่อยู่อาจจะดูไม่ได้แต่ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันสิบห้า เออก็ได้อยู่นะ เออมันก็ได้อยู่นะทุกคน เออ มันก็มาดีอยู่นะทุกคนผมว่า จี พี เอส ไม่ขึ้น เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะนี่ตรงเป๊ะเลยเนี่ยเพื่อนพันเมตรพอดีเลยนะ เอาไหมเพื่อน ไปละจ้า โอ้แรงโคตร ไปละจ้า ไปละจ้า โอ้ยเอาว่ะ เดินดีนะทุกคน เฮ้ยถือว่าเดินถือว่าเดินใช้ได้อยู่ทุกคนเลย แม่งผมว่าจะจะห้อยไปแล้วเออไอเนี่ยสเตอร์เบอร์นี้นะทุกคนสิบห้ายี่สิบสี่นะ แต่ว่าผมว่ามันเดินดีนะทุกคนนะท้ายแม่งลึกจัดอะเออถ้าแบบจูนเก็บอีกสักนิดนึงก็น่าจะแบบมาแรงกว่านี้นะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราไปจูนเก็บดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าเราจะมาลอง test ให้ดูนะทุกคนนะว่า จี พี เอส มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยว โปรเจกต์เริ่มต้นต่อไปก็น่าจะเป็นทำชักทำอะไรเลยทุกคนนะคุยไว้ก่อนนะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำจริงหรือเปล่านะเพราะว่าเงินหมดแล้วนะเออ ใช่ฮะ ถามว่ามันขี่ดีไหมสเต็ปห้าหกเนี่ยถามว่าผมผมสำหรับผมนะเอาแบบไซส์บล็อกลูกไม่ใหญ่มากเออก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอกห้าหกอ่ะ ใช่ก็ถือว่าขี่ดีนะทุกคนนะก็เท่ากับแบบว่าก็ไปแบกร้อยยี่ห้าห้าหกได้นะเออแต่ขอเป็นคาบูแล้วกันใช่ถ้าเป็นหัวฉีดแกก็จะทำสี่วาล์วมาแดกเราอะเออมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวนี้ผมเซียนทริปว่ะก็แบบว่าแถวโซนศรีสะเกษมีทริปที่ไหนก็แบบคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนะเพราะว่าแบบเซียนจัดอะเออ ก็เดี๋ยว มีทริปมีอะไรก็จะมาบอกกันนะทุกคนนะว่าไปไหนกันเออ ก็ถือว่าสเตอร์เบอร์นี้ก็ได้อยู่นะทุกคนสเต็ปนี้ ผมว่ามันก็มาดีเลยล่ะสเตอร์สิบห้ายี่สิบสี่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้ มันจะห้อยแต่ไปมาแต่กลายเป็นว่ามันห้อยมันไม่ห้อยเลยทุกคนแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงอ่ะที่ห้อยแต่ว่ามันแบบยังไงมันก็ได้แล้วอ่ะเออผมว่ามันมันมันก็ต้นต้นต้นดี ใช่แต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยถ้าตบเกียร์สองถ้าเป็นสเตอร์สิบห้ายี่สิบหกอ่ะตบเกียร์สองมันก็จะไปเลยใช่ไหมอันนี้คือตบเกียร์หนึ่งขึ้นไปเลยได้เลยทุกคนเออแม่งโคตรโหด ก็ผมว่ามันก็ห้อยอยู่แล้วเออ สกิดติดหมดนะเออ สกิดก็ติดหมดนะเพื่อนนะมึงยาวอ่ะ มาเล่นลูกถามว่าไม่เล่นลูกบล็อกนี้ลูกใหญ่ๆแล้วมันถามว่ามันขี่มันมันก็ขี่มันนะทุกคนนะ ใช่ถ้าไม่บีบไม่เค้นมันอ่ะเออ มันก็ไม่เป็นไรมากหรอกส่วนมากก็จะมีแค่ มันก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ แต่มากก็จะมีแค่จูนไม่ดีแค่นั้นเองจูนไม่ลงก็น่าจะลดร้อนเกินไปก็น่าจะ ไอ้นี่ถ้าแบบว่าขุดเบ้าฝาไม่ลึกเกินไปนะเออ นี่ร้านใครอ่ะ เอาไปขี่เล่นแบบล่องทริปมันๆได้เลยนะคนสเต็ปนี้บอกไว้เลย เพราะอีกอย่างนึงผมก็จูนได้อะไรได้ไงก็เลยไม่ต้องคิดมากเรื่องจูนเรื่องอะไร เอาดิเพื่อนโอ้ ห้อยจัดอ่ะ ใช่ว่าไม่ห้อยมันก็ห้อยอยู่นะนี่จะว่าไปก็ แต่ว่ามันก็ห้อยไม่มากแล้วทุกคนพอขี่ได้ขี่เล่นหัวหัวนะหัวหัวเออตามภาษาภาคอีสานนะขี่เล่นหัวหัว เฮ้ย มันก็เดินดีนะทุกคนอย่าให้รอบมานะทุกคนถ้ารอบมาเนี่ยบูทติดอ่ะเขาเรียกว่าบูทติดอะไรประมาณนั้นเออ ถึงยังวะนี่ เดี๋ยวนะ หมวกรุด ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคนสเต็ปนี้ก็แนะนำเลยนะถ้าคุณจะทำห้าหัว ชักเดิมนะเอาสเต็ปชักเดิมนะเออจะขี่มันอยู่ มันก็เหมือนกับห้าสามแล้วทุกคนแต่ลูกมันใหญ่กว่าใช่ กูร้อนจัดอะ ทุกวันนี้แบบอากาศร้อนมาก ถึงหรือยังว่า น้าจันหน้าสวนมะนาว ลงกึง ลงกึงป่าคำตันหน้าสวนมะนาว โอเค ผมว่าผมจะเทตอนกลับให้ดูอยู่นะทุกคนแต่ผมแบบ เอาไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าผมรีบกลับมันร้อนแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนน่าจะไม่มีทางซัดเล่นกันแล้วล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเด้อ ก็เดี๋ยวเราไปเอาของจากโรงกลึงสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เปิดเป็นมาเปิดเป็นมานะเออไป
Me dijeron que te estás casando, tú no sabes cómo estoy sufriendo, yo te lo tengo que decir. Cuéntame, tú querida para mí fue dura, ¿será que te llevo a la luna?